เป็นไรปะเนี่ย โอเคปะ
ไม่โอเคเลยว่ะแก นี่ฉันขายของออนไลน์แบบที่แกบอกมาเป็นเดือนแล้วอะไม่เห็นจะขายได้เลยสักอัน
ไหน ขอเราดูหน้าร้านหน่อย หืม เสื้อสวยถูกดี กางเกงสวยถูกดี หมวกสวยถูกดี อะไรเนี่ยเพื่อน
เอาก็แบบนี้ไงที่คนต้องการ ทั้งสวยทั้งถูกทั้งดี เห็นไหมใครเห็นก็อยากได้ แต่เลิศขนาดเนี้ยทำไมไม่เห็นมีใครสนใจสินค้าฉันเลย
หัวจะปวด นี่นะ ฉันจะบอกให้ ถ้าเกิดแก อยากจะขายดีนะ คนเขาจะได้เข้ามาดู
ขายของถูกและดีสำคัญก็จริงค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ร้านค้าประสบความสำเร็จบนช่องทาง E-commerce ค่ะ เมื่อ E-commerce คือทางรอดของร้านค้าในปัจจุบัน คุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จบนช่องทางของ E-commerce ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงร้าน Bird Sun Laboratory ที่ประสบความสำเร็จบนช่องทางของ E-commerce อย่าง Shopee การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ราย และสามารถทำรายได้บน Shopee มากกว่า สิบ ล้านบาทในระยะเวลาแค่ สอง ปี ในคลิปนี้เราจะมาดูค่ะว่าอะไรที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จค่ะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมและเรื่องราวของแบรนด์ที่น่าสนใจ สินค้าที่สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาของลูกค้าย่อมได้รับความต้องการจากลูกค้าค่ะ และยิ่งถ้าแบรนด์มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนก็สามารถครองใจลูกค้าได้อย่างยาวนาน ตัวอย่างร้าน Bird Sun Laboratory นะคะ มีจุดแข็งในเรื่องผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แตกลายสินค้านะคะ ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนรักเส้นผมนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมครบวงจร ภายใต้แบรนด์ จี แอนด์ ที Organic หรือแม้แต่กลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นขนน้องหมาน้องแมวด้วยค่ะ สอง Customer Journey ที่ดี Customer Journey คือเส้นทางของผู้บริโภคตั้งแต่ก่อนจะซื้อสินค้า จนถึงการตัดสินใจซื้อสินค้าและกลับมาซื้อซ้ำค่ะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือการสร้าง Brand Awareness ค่ะ คือการทำให้ลูกค้านะคะ รับรู้ว่าเรามีสินค้าขายสินค้าอยู่บนแพลตฟอร์ม โดยเราสามารถใช้เครื่องมือการตลาดอย่างการยิงโฆษณานะคะ สามารถเรียกลูกค้าเข้ามายังร้านค้าเราได้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้ซื้อเมื่อเข้ามายังร้านค้าของเราแล้ว นั่นก็คือการตกแต่งหน้าร้าน หรือการแต่งภาพสินค้าที่สวยงามค่ะ เพราะจะทำให้ร้านของเราดูมีความน่าเชื่อถือและน่ากดสั่งซื้อนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมมัดใจลูกค้าด้วยบริการที่น่าประทับใจ เพื่อส่งท้ายประสบการณ์อันดีของลูกค้า และให้เขากลับมาซื้อซ้ำนั่นเองค่ะ สาม การจัดการหลังบ้านเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความรวดเร็วและประสิทธิภาพในการส่งสินค้าเป็นสิ่งที่ผู้ซื้อให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นการจัดส่งและแพ็คสินค้าเป็นสิ่งที่ผู้ขายไม่ควรมองข้ามค่ะ ในระยะเริ่มต้นนะคะ ร้านค้าอาจจะใช้พื้นที่บ้านหรือร้านค้าเป็นที่จัดเก็บสินค้า และให้พนักงานนะคะ เป็นผู้หยิบสินค้าตามรายการคำสั่งซื้อ แต่เมื่อขายไปนานๆนะคะ อาจจะมีออเดอร์มากยิ่งขึ้น การจัดการอาจมีข้อจำกัดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ศูนย์บริการด้านพัสดุครบวงจรหรือ Fulfillment Center ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ พอจะเข้ามาช่วยร้านค้านะคะ ในการจัดเก็บแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และ สี่ คะแนนรีวิวที่ดี คะแนนรีวิวจะเป็นตัวบ่งบอกความพึงพอใจของผู้ซื้อนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีประโยชน์สำหรับผู้ซื้อคนอื่นๆ ที่จะช่วยตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น โดยผู้ซื้อนะคะสามารถให้คะแนนรีวิว สินค้าร้านค้า แล้วก็ผู้ให้บริการขนส่งได้ด้วยค่ะ และแน่นอนว่าในบางครั้งนะคะ ร้านค้าอาจจะได้รับคะแนนรีวิวที่ไม่ดี หรือว่าไม่เป็นไปตามความจริง ตรงนี้นะคะสามารถยื่นเรื่องไปยังแพลตฟอร์มให้ดำเนินการต่อได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ร้านค้าไม่ควรมองข้ามความคิดเห็นของลูกค้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ร้านค้าควรจะใส่ใจ และนำไปต่อยอดพัฒนาปรับปรุงการบริการให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สรุปภาพรวม สี่ ปัจจัยที่ทำให้ E-commerce ประสบความสำเร็จกันค่ะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมและเรื่องราวของแบรนด์ที่น่าสนใจ สอง Customer Journey ที่ดี สาม การจัดการหลังบ้านที่มีประสิทธิภาพ และ สี่ คะแนนรีวิวที่ดีจากลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ คุณเองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบนช่องทางของ E-commerce ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับ อี พี ถัดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงการตั้งราคาสินค้าอย่างไรให้โดนใจผู้ซื้อและไม่ขาดทุน ต้องบอกว่าหลายร้านนะคะ ประสบปัญหาที่ว่าขายไปขายมาไม่เหลือกำไรแถมยังเข้าเนื้ออีกนะคะ เดี๋ยวยังไง อี พี หน้าเราจะมีเทคนิคดีๆมาฝาก และหากต้องการเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์เพิ่มเติมกับทาง Shopee ก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย เรามีการอบรมออนไลน์ฟรีเป็นประจำทุกเดือนค่ะ หรือว่าต้องการเพิ่มความมั่นใจก่อนเริ่มทำธุรกิจ สามารถเข้ามาศึกษาคอร์สเรียนดีๆได้ที่ห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ